สวัสดีครับ ผมอยู่ในเกม Oceanhorn Chronos Dungeon นะครับ คลิปนี้ผมก็จะไม่มีอะไรพูดมากนะ ผมจะพามาสู้กับบอสทั้งสี่ตัวของเกมนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูเลยครับ ตัวแรกครับ The King of Cepedes นะฮะ อืม แต่คนนี้เนี่ยเขาก็เป็นเหมือนกับผู้รับใช้ของของโครโนสนะครับ เขาจะพูดเรื่องราวนู่นนี่ให้เราฟัง แล้วก็มานำเสนอบอสให้เราต่อสู้ด้วยครับ บอสตัวแรกครับมาแล้วหน้าตามันเหมือนกับพวกตะขาบนะ เอ้า เวรกรรม สมกับเป็นบอสนะทีเดียวตายเลยนะครับ วิธีการโจมตีบอสตัวนี้นะครับ สังเกตที่หางจะมีตุ่มอยู่ใช่ไหมครับ ตุ่มสีส้มๆนั่นแหละ ให้เราโจมตีตรงนั้นนะครับ นี่อย่างนี้ครับ พอโดนตีปุ๊บเนี่ยมันจะวิ่งเร็วนะครับ จังหวะนี้ก็โคตรลำบากอ่ะ จะเข้าไปตีก็ยากนะครับ แถมยังวิ่งเร็วอีก โจมตีก็แรงด้วย โอ้โห ดูเลือดดิ ลดฮวบอ่ะ เอ้า เวรกรรมเจอนักนูหน่อย คือเกมนี้จะมีตัวละครเราเล่นสี่ตัวนะครับ ก็เป็นอะไรอ่ะ เป็นตัวใช้ดาบตัวหนึ่งครับ เป็น warrior ตัวหนึ่ง เอ่อ เป็น hunter ตัวหนึ่งนะครับ เป็น mage ตัวหนึ่ง แล้วก็เป็น grandmaster นะครับ ใช้หอกนะครับผมว่าตัวนี้นะ ในสี่ตัวที่สู้นะ ผมว่าตัวเนี้ยยากสุดแล้ว <laughs> บ้าจริงๆเลย ตอนที่ผมทำคลิปเนี่ย ผมไม่รู้นะครับว่าไอไอเทมสีขาวๆอันนั้นน่ะ มันมีประโยชน์อะไรนะครับ ผมก็เพิ่งรู้จากคลิปนี้แหละว่าไอสีขาวเนี่ยมันชุบชีวิตได้นะครับผมก็ไปฟาร์มเก็บไอ้นี่มาเว้ยดูดิ ระเบิดอะซึ่งมันใช้ในการผ่านด่านดีมากเลยนะ แต่ว่าพอมาสู้กับบอสเนี่ย เท่ากับว่าระเบิดใช้กับบอสตัวนี้ไม่ได้เว้ย โอ้โห โคตรเสีย self อะแล้วมันก็ไม่มีเลือดบอสบอกสักน้อยนึง <laughs> อ้าว เวรแล้วไง <laughs> ทุกตัวเหลือเลือดแค่คนละหนึ่งหลอดเองครับตอนนี้ <laughs> เวรกรรมละ จังหวะนี้ผมจะใช้วิธีการวิ่งไล่ตามฟันหางมันนะครับ หนี <laughs> อยู่ไกลแล้วก็จะปลอดภัยนะตัวนี้ คือมันไม่มีท่าโจมตีอื่นเลยเว้ย มันก็แค่แบบวิ่งเร็วแล้วก็เดินช้าอยู่ไงครับ เราต้องตีหางมันให้โดนแค่นั้นเอง คือจะว่ามันไม่ยากมันก็ไม่ยากนะ จะว่ามันยากบางทีมันก็ยากอะบอสตัวเนี้ย เออ บางทีมันเดินแบบหักเลี้ยวมาชนเราเลยไงครับ เราหลบไม่ทันไง นี่ เออ ผมลืมบอกไปเกมนี้มันสามารถชาร์จโจมตีได้นะครับ ถ้าเกิดกดปุ่มโจมตีค้างไว้เนี่ย แต่ละตัวเนี่ยจะมีชาร์จโจมตี ท่าชาร์จโจมตีไม่เหมือนกันนะครับ อย่างตัวนักดาบเนี่ย ตัว Knight เนี่ย ตอนแรกบอก Warrior มันคือ Knight นะ <laughs> เนี่ยครับ ถ้าโจมตีมันชาร์จแล้วมันจะฟันเป็นวงกลมรอบตัวเองนะครับ แล้วก็ monster ที่เดินมาหาเราเนี่ยจะกระเด้งออกไปหนึ่ง ประมาณสักช่องสองช่องประมาณเนี้ย เออ อ้าว ตายอีกแล้วเวเนอะ <laughs> อ่า ชนะแล้วครับ เดี๋ยวพูดเรื่องท่าชาร์จต่อแล้วกัน แล้วก็ตัว Hunter นะครับ ท่าชาร์จจะยิงธนูไปหลายๆทางนะครับ เหมือนกับยิงธนูกระจายครับ ตัว Grandmaster เนี่ยชาร์จจะเป็นการเหวี่ยงหอกฟันอย่างรุนแรงนะครับ Mage เนี่ยจะเป็นเหมือนกับว่าใช้โยโย่นะครับ กระจายรอบตัวแล้วก็วิ่งหาศัตรูนะครับ อันนี้เป็นบอสตัวที่สองแล้วที่ผมเจอนะครับ คือบอสตัวนี้ผมว่ามันเป็นบอสที่ง่ายมากๆเลย ผมเผอิญเจอ trick ในการสู้กับมันแบบโคตรง่ายอ่ะ <laughs>
Before you press on,
เดี๋ยวฟังเฮียแกบ่นเสร็จก่อนนะครับ บอสจะออกมาแล้ว
Show your strength.
อืม เขาบอกว่า dungeon เนี่ยก็ไปดึง monster นะครับ จากต่างมิติมาสู้กับเรานะครับ มาแล้วครับ คือมังกรตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราเล่นเจอมันครั้งแรกเนี่ย เราจะรู้สึกว่ามันแปลกๆหน่อยนะ เพราะว่ามันจะโจมตีรอบตัวเป็นตัว X นะครับ องศามันนะครับจะเป็นตัว X เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรายืนอยู่ข้างหน้ามันแบบนี้นะครับ มันจะตีเราไม่โดนเว้ยแบบนี้ เออ <laughs> ทีนี้มันก็ง่ายเลยอ่ะ คือ เออ ก็เอานักธนูหรือว่านักเวทมาโจมตีมันก็ได้ครับ คือรอบแรกๆที่ผมเล่นเนี่ย โอ้โห ตัวนี้มันยากจังวะ เดินหนียังไง หลบยังไงก็ไม่พ้นอะไรเงี้ย จนเรามาเจอทริคนี้นะครับ ในเมื่อมันตีเป็นทะแยงแนวทะแยงใช่ไหม ผมก็ยืนตรงๆกับตัวมันนี่แหละ เออ จบเลย บอสอ่อนเลยทีนี้ <laughs> นี่ครับ โยโย่ของนักเวทก็ดีนะ มันจะเป็นการโจมตีสองทิศในการตีครั้งเดียวด้วยนะ แล้วก็ความไกลในการโจมตีเนี่ยขึ้นอยู่กับการกดค้างของท่าโจมตีเรานะครับ ยิ่งกดนานเนี่ยก็โจมตีได้ไกลนะครับ กดสั้นๆก็ตีใกล้ๆนะครับ ก็สนุกดีครับตัวนี้ แต่ว่าเลือดมันน้อยไปนิดนึง โอเคครับ ผ่านบอสตัวที่สองแล้วต่อไปนะครับ บอสตัวที่สามครับ ก็เราก็ต้องสู้กับเฮียกันนี่แหละ <laughs> ก็ไม่ค่อยยากนะครับ ก็โจมตีท่าเดิมๆซ้ำๆมาจนแบบพอเราจับทางได้เนี่ย ก็เหมือนกันไงอะ สวนกลับแบบสบายๆอะ เออ จะใช้คำพูดไหนดีวะเนี่ย <laughs> เพราะมันไม่ยากจริงๆครับ
Can't let you lay your hands on the Paradigm Hourglass. No, not for another eight hundred years can Arcadia be saved.
A child will be born, and destiny lays a path before this child such that every step will lead to the restoration of Arcadia.
โอ้โห พูดเยอะ พูดยาวจัง
Not the time. This is as far as you go. I, the great Chronicler, the servant of Kronos, the servant of time itself, will stop you.
อ่า เขาจะหยุดเรานะครับ อาเฮียเขาจะหยุดเราได้หรือเปล่า มาดูกันนะครับ เนี่ยท่าแรกนะครับ เขาก็จะโจมตีเป็นสี่มุมนะครับ แนวทะแยงแบบนี้นะครับ ก็เห็นว่ามันหลบไม่ยากเห็นไหม เพราะมันโจมตีไปแค่สามทางนะครับ เนี่ยก็หาช่องว่างหลบได้ แต่ทำไมผมหลบไม่ได้ <laughs> คือแรกๆเนี่ยผมก็ยังเข้าใจว่าผมจะวิ่งวิ่งไล่ตามตีมันเว้ย แต่สักพักนึงผมก็ค้นพบสัจธรรมว่าเราไม่ต้องไล่ตามก็ได้นี่หว่า เรายืนอยู่ห่างๆก็ได้นี่หว่า เอาธนูยิงเอานะครับ หรือว่าเรามารอตอนมันมาเกิดตรงแมปกลางก็ได้นะครับ แล้วก็ฟันมันทีเดียวเลยก็ได้นะครับ ไอ้จุดวาร์ปสี่ด้านนี่มันไม่แน่นอนครับ มันสุ่มนะครับ พอครบสี่ด้านปุ๊บเนี่ยมันก็จะวาร์ปมาโผล่ตรงกลางนะครับ เพราะฉะนั้นก็ดักรอซัดได้เลย แล้วพอมันอยู่ตรงกลางเนี่ยมันจะโจมตีสี่ทิศนะครับ ก็คือไล่จากล่างซ้ายบนขวาอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย แล้วก็ดูจังหวะดีๆครับ ไม่ยากไม่ยาก แต่ว่าเสียเวลานิดนึงในตัวนี้ ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยด่านน่ะยากกว่าบอสอีกนะ เพราะตามด่านของเกมนี้นะครับ มันจะมีการสุ่มก่อนเข้าด่านนะว่าจะเจอสภาพอากาศแบบไหน monster ประเภทแบบไหนนะครับ มอนดุ มอนอ่อน มอนโหดอะไรเนี่ย มันสุ่มตลอดนะ แล้วก็เกมนี้ผมมองว่ามีอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากให้มันมีมากเลยก็คือการเก็บอาวุธได้นะครับ แต่ว่าไม่มีเรื่องอาวุธแล้วก็ชุดเกราะของเกมเลย เพราะชอบทุยลิ้นพันกัน <laughs> เท่ากับว่าเราต้องเล่นแบบไหนแบบนั้นมาตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะครับ ไม่ได้มีโจมตีแรงกว่าเดิมหรือว่าเบากว่าเดิมเลยนะครับ มันก็เป็นข้อเสียข้อหนึ่งนะ แต่ว่าถามว่าตอนนี้เนี่ยมันสนุกไหมมันก็สนุกดีครับ มันสามารถเล่น co-op กับเพื่อนได้ด้วยนะครับ เพราะตัวเกมเนี่ยจะมี challenge ให้เราเล่นนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ลองระบบ challenge นะ ผมลองเล่นแค่ออฟไลน์นะครับ เล่นคนเดียว เนี่ยครับ เราแค่วิ่งวนรอบตัวมันนะ เราก็จะหลบท่ามันได้แล้วผมว่าไนท์อ่ะเล่นคล่องตัวแล้วก็เล่นง่ายสุดนะครับในสี่ตัวนี้นะ เพราะว่าเลือดเยอะสุดเลยด้วย แล้วก็ถ้าชาร์จโจมตีเนี่ยก็ได้เปรียบด้วยนะครับ เวลา monster มันลุมเรามาเป็นฝูงเนี่ย เราสามารถจะชาร์จโจมตีให้มันเด้งออกไปได้นะครับ นิดนึงเพิ่มช่องให้เราหนีออกมาได้ โอ้โห วาร์ปนานแท้วะ <laughs> มาแล้ว ยังอีกเหรอ โอ้ โดนอีก ตายไหม ตายไหม คือเสียเวลามากเลยกับการที่มันวาร์ปไปวาร์ปมาเนี่ย <laughs> โดนไปอีก ไอ้ตายดิวะ โอ้โห ไม่ตายอีก นี่ เปลี่ยนนักธนูมายิงไกลสู้เลย เอาดิ ผมว่าบังคับทิศทางของลูกธนูนี้ค่อนข้างจะยากนะครับ มันต้องกดปุ่มทิศทางด้วยนะครับ เวลาเราบังคับเนี่ย มันไม่ได้ตาม monster อัตโนมัติให้นะ โอ้ชนะแล้ว เรียบร้อยนะครับ บอสสามตัวแล้ว อีกตัวหนึ่งก็เป็นโครโนสครับ ตัวสุดท้ายแล้ว บอสสุดท้ายของเกมนี้ครับ ผมว่าบอสมันน้อยไปหน่อย มันมีแค่สี่ตัวเองอะแต่ว่าไม่รู้โหมด challenge จะมีบอสตัวอื่นเพิ่มมาหรือเปล่าครับ นี่ครับโครโนส
You dug deep into my ignorance, but this is the end. You have reached me, Kronos. Time consumes all men, and
โครโนส ได้เวลาทำลายมนุษย์แล้ว แล้วก็จะไม่เหลือสิ่งใดหลงเหลืออยู่ โครโนสนี่สู้ไม่ยากนะครับ บวกกับผมได้ไอเทมสุดโหดมาด้วยนี่ ไอเทมชุด ไอเทมอันนี้ดีมากเลยนะ เพราะว่ามันใช้ปุ๊บเนี่ยเราจะตีแรงขึ้นนะครับ หนึ่งระดับนะครับ แล้วก็วิ่งเร็วขึ้นด้วย แถมเป็นอมตะอีกต่างหากนะครับ ช่วงเวลาหนึ่งนะครับ โคตรดีอ่ะ คือมันโกงก็ว่าได้นะครับ เนี่ยวิธีสู้กับมันก็ง่ายๆอย่างนี้แหละ ก็รอตีมือมันตี monster ที่มันปล่อยมานะครับ แล้วก็มีจังหวะหลบหลังเสาหินนิดหน่อยนะ เวลามันพ่นแสงเลเซอร์นะครับ ไม่ยากครับตัวนี้ ง่ายรองลงมาจากไอ้นี่เลยอ่ะ เอ่อ ตัวมังกรเลยอ่ะ <laughs> สรุปไอ้ตัวตะขาบอ่ะยากสุดครับที่ผมเล่นมานะ นี่เห็นไหม ผมกดใช้ของนี้ปุ๊บผมอมตะแป๊บหนึ่งเลย เกมนี้นะ ถ้าเกิดใครอยากเล่นนะครับ มันอยู่ใน Apple Arcade นะครับ ก็สมัครรายเดือนแล้วก็เข้าไปเล่นได้นะครับ ใน Apple Arcade ก็มีเกมน่าเล่นหลายๆเกมเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเกมล่าสุดที่เขาเพิ่งปล่อยให้เล่นเลยนะครับ แต่ว่ากว่าจะได้เล่นเนี่ย โห ผมรอมาเป็นอาทิตย์เลยเหมือนกันมั้ง เพราะว่าเล่นตอนแรกๆแล้วปุ๊บเนี่ย กดเข้าเกมเริ่มเกมใหม่ปุ๊บจอดำนะ แล้วผมก็ค้นพบวิธีการที่จะทำให้มันจอไม่ดำด้วยเว้ย เออ วิธีการง่ายมากเลย ผมจะบอกตอนท้ายคลิปนี่แหละ ก็คือว่า ตอนเราเล่นใช่ไหมครับ ให้เราไป log out Game Center ออกก่อนนะครับ แล้วไปลบเกม แล้วโหลดเกมมาใหม่ครับ แล้วเข้าเล่นใหม่ครับ มันจะเข้าได้เว้ย เออ เข้าแบบไม่ต้อง login Game Center นะครับ จอจะไม่ดำ เห็นบางคนแบบมาถามมาคอมเมนต์นะครับในรีวิวเกมนะครับใน Apple Arcade ว่ามันเล่นไม่ได้นะครับ จอดำ ผมก็เออเล่นไม่ได้จริงๆนั่นแหละ แล้วก็ลองหาวิธีดูนะครับ พอดีผมไปเข้าอีกเครื่องนึง ซึ่งอีกเครื่องนึงของผมเนี่ยมันไม่ได้ login เอาไว้ไง ไม่ login Apple ไอ้ Game Center ไว้ แล้วมันก็เข้าได้เว้ย ผมก็เลยเออ อ้าว อย่างนี้เข้าได้นี่เล่นได้เลย เออ จบ <laughs> เนี่ยครับวิธีเข้าของผมง่ายๆ และแล้วก็จบนะครับบอสทั้งสี่ตัวของเกมนี้นะครับไม่มีเลยเลย ง่ายมาก แล้วก็เกมก็ไม่ได้ยาวมากนะครับ แล้วก็รูปแบบการเล่นของเกมเนี่ยก็ว่องไวดีด้วย ก็เหมาะกับมือถือนะผมว่า อ่า นี่เขาบอกว่า เหมือนกับว่าอนาคตเนี่ยไม่ได้เป็นดังหวังไว้นะครับ แต่ว่ามีทางเลือกอื่นเสมออะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคครับ คลิปของเกมนี้ก็ประมาณนี้เลยครับ สั้นๆนะ ถ้าเกิดใครติดปัญหาอะไรเงี้ย เข้าเล่นเกมไม่ได้ หรือว่าอะไรก็ลองคอมเมนต์ถามผมได้นะครับ เอ่อ คลิปนี้เนี่ยผมว่าผมก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ไม่รู้จะเป็นเกมอะไรเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไร ไม่มีเกมอะไรออกมาเลย เออ <laughs> เออ ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ